สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศค่ะ สวัสดีพร้อมกันและสวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือน กรกฎาคม 2567 นะคะ ดังนั้นวันนี้ แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีตุลนะคะ ท่านที่เกิดในราศีตุลในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ 16 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ ไม่ว่าท่านนี้จะเกิดอยู่ในพศอะไรก็ตามนะคะ ราศีตุลก็จะหมายถึงท่านที่เกิด ช่วงวันที่ 16 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาโดยอิงจากไพ่2ชุดนี้นะคะ นั่นก็คืออิงจากไพ่ทาโรตนี้นะคะ แล้วก็ อิงจากไพ่เลนมองนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้ จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้ ตรวจเช็คดวงชะตาโดยอิงจากดวงดาวอิงจากเวลาตกฟากอิงลัคนานะคะ ขอให้ท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากันนะคะ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลช่วงเดือน กรกฎาคมนี้ มันเป็นจังหวะช่วง ของท่านนี้ มันเป็นช่วงจังหวะขาลง <laughs> เป็นช่วงจะบอกว่าดวงตกก็ยังว่าได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ได้ว่า ตกลงเสียมากมายจนไม่มีทางขึ้นได้มันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะ เพราะว่ามันก็ดวงตกเป็นเฉพาะบางคนเท่านั้นเอง เพราะว่าคนที่เกิดในราศีตุลแต่ละคนนั้น ก็เกิดไม่ตรงกัน เพราะเกิดวันเดือนปีเกิดมันไม่ตรงกันนะคะ ส่วนใครจะดวงตกมากจะดวงตกน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับ บุญภาวาสนาบารมีของแต่ละคนนะคะ มันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ทีนี้ เรามาดูสภาพทั่วๆไปตามพื้นฐานดวงของท่านแล้วนะคะ ท่านที่เกิดในราศีตุลช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ มันมี เรื่องราวมันเป็นช่วงจังหวะเหมือนคล้ายๆเหมือน พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกก็ยังว่าได้นะคะช่วงนี้ดังนั้นขอให้ท่านนี้จงพยายามตั้งสติให้มั่น ตั้งสติใช้สติใช้สมองใช้ปัญญาให้มากๆในการ ที่จะมาแก้ไขสถานการณ์ต่างๆให้มันได้ลงตัวด้วยดีนะคะ เพราะว่า มันจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเข้ามาปะทะท่านนะคะ ทีนี้แม่หมอ จะแยกดูทีละเรื่องนะคะ เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อน สำหรับด้านหน้าที่การงานแล้วในช่วงเดือนนี้ ไม่ว่าท่านนี้จะทำงาน ธุรกิจเกี่ยวกับอะไรก็ตามบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดก็ตามหรือทำธุรกิจส่วนตัวในอาชีพอะไรก็แล้วแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านจะมีปัญหา ในการงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับบุคคลบริวารในการงาน ท่านจะมีปัญหากับบุคคลในงาน จะเป็นบริวารลูกน้องหรือว่าหัวหน้า หรือเพื่อนร่วมงานแบบไหนก็แล้วแต่ จะมาทำให้ท่านนี้ มีความ รู้สึกว่าทำให้ท่านนี้เป็นปัญหาทุกข์ใจเดือดเนื้อร้อนใจ สร้างปัญหาให้ท่านนี้ตึงเครียดนะคะ จะมีใครบางคนที่มาก่อกวนหรือว่า มาทำให้ท่านนี้เสียสมาธิในการทำงาน มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วปัญหาต่างๆในการงานท่านก็ไม่มี จิตใจกับที่จะ ทำงานได้ด้วยความสุข มันจะยังเป็นภาวะพะวงเป็นกังวลเป็นกังวลกับวายใจ เพราะมันจะมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งคอยที่จะมาหาเรื่องหาความใส่ท่าน จะเป็นเพื่อนร่วมงานจะเป็นหัวหน้างานหรือจะเป็นผู้มา ในงานของท่านนะคะ มันจะท่านเอาเป็นว่า ชัดเจนก็คือท่านจะมีปัญหากับบุคคลใดบุคคลหนึ่งมาก่อกวนสมาธิท่านในการทำงานนะคะ หรือนักศึกษาเราเรียนก็เช่นกัน ก็ให้ระมัดระวังเพื่อนที่เรียนด้วยกันแล้วกัน จะมีใครคิดไม่ดีกับท่านอยู่เหมือนกันให้ระมัดระวังถ้าคาใดเรารู้ว่าใคร คิดไม่ดีกับท่านคิดหาเรื่องหาความใส่กับท่านขอให้ท่านนี้จงหลีกเลี่ยงหลีกห่างไกลนะคะอย่าได้เข้าใกล้นะคะเป็นการแก้ปัญหาของท่าน หากพยายามอย่าได้ปะทะคารมนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เอาเป็นว่าการงานการเรียนก็ให้ระวังบุคคลแล้วกันเพราะมันจะมีบุคคลมาคอยทำให้ ท่านไม่มีสมาธิในการทำงานทำให้เป็นปัญหานะคะ ต่อไปมาดูเรื่องแห่งการเงิน สำหรับเรื่องการเงินช่วงจังหวะนี้เดือนนี้ มันก็เป็นแบบแม่หมอว่านั่นแหละ มันเป็นจังหวะ ดวงมันตก เหมือนเขาเรียกว่าอะไร พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก แทรกการงานไม่พอ ยังมาแทรกการเงินอีก ช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ให้ระมัดระวังให้ดีในการจับจ่ายใช้สอยเงินเยอะ มันจะเป็นจังหวะช่วงเดือนที่ท่านนี้ จะมีรายการ จับจ่ายใช้สอยเงินเยอะ มากๆเลย เยอะมากๆเลยกระเป๋ารั่วเลยนะคะ ใช้จ่ายจนไม่พอจะใช้ มันยังจะเพิ่มพูนเป็นหนี้เป็นสินขึ้นมามากมายเลยแหละนะคะ เพราะฉะนั้น ให้ระวังตัวการที่จะทำให้ท่านนี้ หมดเงินหมดทองเสียเงินเสียทองไปมากมายนี้ ก็จะมาจากบุคคล จะมีบุคคลใดบุคคลหนึ่ง มาทำให้ท่านนี้ ได้เสียทรัพย์สินเงินทอง ได้เสียการเงินการทอง นะคะ เพราะช่วงจังหวะนี้ ดวงของท่านก็จะมีเคราะห์อยู่ เคราะห์เกี่ยวกับบุคคลบริวาร ให้ระวัง หากใคร มาชักชวนท่านนี้ ทำธุรกิจนั่น ทำธุรกิจนั่น ลงทุนนี่ ลงทุนนั่น ขอให้ท่านนี้ ปฏิเสธโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ ถ้าหากแม้นท่านอไม่ยอมปฏิเสธแล้ว สิ่งที่ตามมาคือ ท่านจะเสียทรัพย์สิน ท่านจะหมดเนื้อประดาตัวนะคะ จะหมด เงินหมดทองมากมายเลยนะคะ ให้ระมัดระวัง บุคคล อาจจะมาหลอกลวงท่านได้ ให้ระวังเรื่องการ พวกมิจฉาชีพ ระวังพวกคอลเซ็นเตอร์อะไรอย่างนี้นะคะ ช่วงเดือนนี้หากใครมาชักชวนอะไรท่านทำนั่นทำนี่ลงทุนนั่น ลงทุนนี่ว่าได้กำไรมากมายมหาศาล อย่าได้ไปเชื่อ อย่าได้ไปหลงกล ขอให้ท่านปฏิเสธเลย ช่วงเดือนนี้ อย่าได้คิดอยากได้อย่าคิดอยากได้ดีมี อย่าคิดอยากได้ดีมีสุข หมายความว่าอย่าได้โลภมาก อย่าได้โลภมาก อย่าคิดว่าทำอะไรแล้ว คนบอกว่าอันนั้นมันได้กำไรมหาศาลอย่างนั้นอย่างนี้ อย่าได้ไปเชื่อ อย่าได้ไปหลงกลนะคะ หากท่านไปเชื่อไปหลงกล จะโดนหลอกลวงได้หมดเนื้อสิ้นเนื้อประดาตัวเลย ให้ระวังให้ดีๆนะคะ เพราะมันจังหวะที่ดวงมันมืดมนช่วงนี้ หากใครไม่แนะนำอะไรก็อย่าไปเชื่อนะคะ ให้คิดน้อยๆไว้ก่อนให้คิด ยังไง ให้คิดแบบพอเพียงไว้ก่อนไม่ต้องไปคิดว่าจะได้ มีเงินมากมายจะเป็นอย่างนั้นนะไม่งั้นโดนหลอกแน่นะคะ ทีนี้มาดูเรื่องแห่งความรัก เรื่องความรักก็อีกอย่างหนึ่ง ท่านที่เกิดในราศี ตุลย์ช่วงนี้มัน อะไรอะไรมันก็ ประดังประดาเข้ามา โถมทับท่านเข้ามาความรักก็ไม่ดี จะเป็นความรักสำหรับคนโสดก็ไม่ดีคนที่มารักมาชอบเราก็ไม่เป็น จีรังยั่งยืน มาหลอกซะมากกว่านะคะ ไม่เป็นรักที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้เลย เพราะฉะนั้นช่วงเดือนนี้ขอให้ท่านนี้อยู่เย็นเป็นโสดไว้ก่อนจะได้ไม่ ชอกช้ำนะคะจะได้ไม่ต้องเจ็บปวด ถึงแม้ใครบอกว่ามารักแท้มารักจริงมาอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายแล้วมันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้สุดท้ายก็ลงเอยคองเรือนกันไม่ได้สุดท้ายก็มีแต่เรื่องเจ็บปวดปวดแปลบในหัวใจนะคะ ทีนี้มาดูความรักสำหรับชีวิตคู่ครอบครัว สามีและภรรยาในช่วงเดือนนี้ก็ มีเรื่องบาดหมางใจละหองละแหงซึ่งกัน มีเรื่องการออกนอกลู่นอกทาง จะเป็นภรรยาหรือจะเป็นสามีช่วงนี้ ก็มักจะไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน มักจะมีรักแทรกรักซ้อนเข้ามา มีเล็กมีน้อยมี มือที่สองที่สามที่สี่เข้ามามีบ้านเล็กบ้านใหญ่บ้านน้อยเข้ามา เอาเป็นว่าช่วงระหว่างเดือนนี้ ทั้งสามีและภรรยา ขอให้มีเหตุผลกันเข้าไว้นะคะ คาใดที่มีปัญหาเข้ามาก็ขอให้แก้ไขกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะไม่งั้นมันจะหันหลังให้กันได้นะคะช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นคนโสดคนมีคู่มันก็จะมีเรื่องความเจ็บปวดปวดแปลบในหัวใจเข้ามานะคะ ช่วงเดือนนี้ มันเป็นช่วงจังหวะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกจริงๆความวัวยังไม่หายความควายเข้ามาแทรกมันจะเป็นในรูปแบบนั้นงานก็มีปัญหากับบุคคลบริวาร การเงินก็มีแต่เรื่องได้จับจ่ายใช้สอยบางคนก็โดนหลอกลวงบางคนก็เสียทรัพย์สินนะความรักก็เสียพลังจิตพลังใจเสียคนรักเสียคู่ครองไป นะคะอกหักอะไรอย่างนี้นะคะ ช่วงจังหวะเดือนนี้ ท่านทนทุกข์ทรมานเจ็บปวดแปรบในหัวใจมากที่สุด เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่ดี ขอให้ท่านพยายาม ตั้งหน้าทำบุญทำทานสวดมนต์นั่งนิ่งนั่งสมาธิ ไม่ว่าใครจะมาเสนอแนะอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ท่านนี้อย่าได้ไปเชื่ออย่าได้ไปหลงไหลอย่าไปฟัง ขอให้ท่านนิ่ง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 นะคะนิ่ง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 ปล่อยวาง นะคะอย่าไปเชื่อขอให้ช่วงนี้ให้ท่านนี้ทำตัวเป็นตาบอดหูหนวกเข้าไว้อย่าได้ไปรับฟังอย่าได้ไปรับยินอะไรทั้งนั้น หากท่านไปรับรู้รับฟังรับยินแล้วมีแต่ความเสียหายติดตามมาสู่ตัวท่านขอให้ท่านนี้หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญทำทานนั่งสมาธิไปทำบุญไป สวดมนต์ภาวนาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้แสงสว่างสิ่งร้ายๆต่างๆมันก็จะมาลายไปนะคะช่วงนี้อย่าได้คิดโลภมากอย่าคิดอยากได้ดีอะไรทั้งนั้นให้คิด ปล่อยวางปล่อยวางนิ่งๆนะคะแล้วท่านก็จะ ไม่มีเคราะห์นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้แหละในท่านในช่วงเดือนนี้ขอให้ท่านอิง ทำบุญทำทานอิงศาสนาอิงสวดมนต์เข้าไว้นะคะ ช่วงนี้ ให้ระมัดระวังบุคคลบริวาร จะนำความเสื่อมเสียหายมาสู่ตัวท่านให้ระวังให้ดีนะคะ โอเคแม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ การตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวม จะไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่ง การที่ใครจะมีทุกข์มากทุกข์น้อย มันอยู่กับที่เราสร้างบุญสร้างกุศลนะคะเพราะวันเดือนปีเกิดของแต่ละท่านมันไม่เท่ากันมันไม่ตรงกันบางคนก็จะมีทุกข์มากบางคนก็จะมีทุกข์น้อย นะคะแล้วแต่วันเดือนปีเกิดของแต่ละคนอยู่ที่บุญภาวาสนาของแต่ละคนสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ มันก็จะเหมือนว่าพอมาประชโลมใจได้บ้างเหมือนกันถึงแม้ว่าบางคนนะเสียเงินเสียทองไปมากมายหลากหลายอย่างแต่ว่าเราก็ยังจะมีโชค ลาภในการเงินในช่องทางใดทางหนึ่งเข้ามาเหมือนกันนะคะก็ยังจะพอมีแสงสว่างในความเป็นโชคลาภการเงินอยู่เช่นกันนะคะ โอเคเราคอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้าคือเดือน สิงหาคมนะคะ และ ช่วงเดือนนี้ หากใครมีปัญหาอะไรอยากจะตรวจเช็คดวงชะตาของท่าน เพื่อเป็นดวงของท่านแต่เพียงผู้เดียว ก็ให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ เมื่อท่านมาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้ แม่หมอก็จะเอาวันเดือนปีเกิดของท่านนี้ มารวมกันกับไพ่ยิปซี แล้วท่านก็จะได้เลือก สื่อสารกับครูบาอาจารย์เลือกไพ่ใบที่เป็นดวงของท่าน นั่นแหละท่านก็จะได้รู้ทันดวงนะคะ เพราะว่าที่แม่หมอบอกว่าดวงชะตาของท่านไม่ดี มันเป็นภาพรวมแต่ก็มีบางคนที่ดวงดีด้วยนะคะ มันขึ้นอยู่ว่าท่าน เกิดวันเดือนปี บุญกุศลแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นให้มาดูกับแม่หมอ หรือหากใครไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอบ้านอยู่ไกลกันก็มาดูกันทางออนไลน์นะคะ ดูทางออนไลน์ให้ท่านแอดไลน์มานะคะ แล้วท่านก็จะได้รู้ทันดวงว่าดวงของท่านนี้วันเดือนปีเกิดของท่านนี้ เดือนนี้มันมีเคราะห์จริงไหม หรือว่ามันไม่มีเคราะห์ หรือหากมีเคราะห์ท่านก็จะได้รู้ทันดวงท่านก็จะได้รู้ช่องทางในการแก้ไขสถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นดีได้นะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอคิดค่าครูเพียง200 บาทนะคะ200 บาทจบทุกเรื่องนะคะ ช่วงเดือนนี้ท่านยิ่งมีปัญหามีเคราะห์กรรม ขอให้ท่านนี้รีบมาตรวจเช็คดูดวงชะตากันจะได้รู้ทันดวงว่าดวงของเรานี้มันมีเคราะห์เรื่องอะไรบ้างมีเรื่องอะไรเราจะได้แก้ปัญหาได้ถูกจุดนะคะ โอเค เราคอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้าก่อนจากไป แม่หมอก็ขออวยพรทุกท่านนี้ จงมีความสุข สุขทั้งใจและกายตลอดกาล ขอให้ทุกท่านนี้ จงพ้นจากทุกข์จากโศก พ้นจากโรคจากภัยพ้นจากสภาพเหตุจัญไรทั้งหลายด้วยเถิดสาธุเพียงนะคะ บ๊ายบาย Thank you so much.